สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชากรนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกว่าวันนี้วันศุกร์สุขใจนะคะ เราควรจะจัดการบริหารเวลาในการใช้ชีวิตของเรานะคะ เวลานะคะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คุณจะ ไม่สามารถที่จะโกงหรือว่าจะเอาอะไรไปจากโลกนี้ได้เลยนะคะ เวลาที่คุณตายนะคะ สิ่งที่คุณเอาไปได้ก็คือความรู้แล้วก็สปิริตนะคะ การบริหารจัดการเวลาจึงสำคัญมากสำหรับคนทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะมีคู่มีเดี่ยวนะคะทำธุรกิจอะไรกันแล้วแต่นักการเมืองนะคะ หรือว่าทุกคนนะคะจะต้องมีเวลาพักผ่อนนะคะ การใช้เวลาให้มันดีที่สุดก็คือเราจะต้องมี to do list นะคะ คือสิ่งที่คุณต้องทำแล้วก็เรียงลำดับความสำคัญนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า priority นะคะ การเรียงลำดับความสำคัญว่าอันไหนสำคัญทำก่อนนะคะ อันไหนเร่งด่วนทำก่อนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้องเรียงลำดับความสำคัญให้ดี เพราะว่าการบริหารจัดการเวลานะคะ บางคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจศรีจันทร์นะคะ นี่ได้ยินเขาพูดหรือว่า The Standard นะคะ เขาก็ไปออกกำลังกายนะคะ จัดเวลาตื่นเช้ามาคุณเคนเนี่ยตื่นตี 5ไปออกกำลังกายก่อน ก่อนมาเขาบอกว่าเขาต้องออกกำลังกายแล้วเขารู้สึกว่าเนี่ยแหละเขาออกกำลังกายตี 5 1ชั่วโมงนะคะเขาวิ่งแล้วเขาก็ไปอาบน้ำแต่งตัวที่คอนโดนะคะ แล้วเขาก็มานั่งทำ The Standard นะคะนั่นมานั่งพูดนั่งกลางคืนเขาก็อ่านหนังสือนะคะ ก็ใช้ชีวิตวนวนวนไปอย่างนี้นะคะ ถามว่าคุณเคนเขามีแฟนไหมก็คงจะมีนะคะ แต่ถามว่าการบริหารจัดการคือเขาชอบอ่านหนังสือแล้วเขาก็เขียนหนังสือออกมาแล้วนะคะ ผู้นำล่องหนถ้าใครชอบก็ไปอ่านดูนะคะ ทีนี้นี่มาพูดถึงผู้บริหารของศรีจันทร์นะ อะไร The Moon สักอย่างนะคะนี่ก็ชอบฟังสองรายการนี้นะคะเขาก็บอกว่าเขาจะต้องออกกำลังกายคือการบริหารจัดการเวลาเขาตื่นมาเนี่ยบางทีเขามานั่งพูดพอดแคสต์นะคะพอดแคสต์นี้ก็อยากจะทำนะคะเดี๋ยวจะทำอ่านหนังสือแล้วก็ทำพอดแคสต์ด้วยแต่ว่าทำช่อง TikTok คุยให้คิดกับนิชากรก่อนการบริหารเวลาแล้วก็การพักผ่อนการใช้ชีวิตนะคะทำงานหนักนี่ใช้คำว่า high ไม่ใช่ high risk high return work hard pay hard นะคะ work hard pay hard เวลาคุณทำงาน work it do it eat that frog คือคุณต้องทำในสิ่งที่คุณไม่กล้า คุณต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณผิดหวัง และคุณก็ต้องมีความหวังกับสิ่งที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ นี่ก็อยากนะคะตอนนี้เรื่องการเมืองก็เบาๆไปนะคะ เพราะว่าการนี่ผิดหวังกับนักการเมืองบางพรรคแล้วก็บางคนนะคะที่เป็นคนอายุเยอะๆแล้วก็มาพูดไม่ตรงทุจริต เอาดีเข้าตัวชั่วใส่คนอื่นอย่างนี้ใช่ไหมคะนี่ก็มองหาพรรคการเมืองนะคะที่ หรือว่าพรรคประชาธิปัตย์จะปัดฝุ่นเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะหัวหน้าคนใหม่จะเป็นใครแต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเราควรจะมีพรรคการเมืองที่เป็นพรรคที่ไม่สุดโต่งไม่ขวาสุดไม่ซ้ายสุดเหมาะสำหรับคนทั่วไปนะคะนี่คิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าอายุก็คือไม่ใช่วัยรุ่นแต่ก็ไม่ได้แก่มากแต่ว่าท้ายที่สุดเลือกการทำงานแล้วก็การลงทุนมีเงินนะคะบอกเลยว่าที่ผ่านมาอาทิตย์นี้ ตลาดหุ้นแดงเถือกไม่มีรายได้จากหุ้นเข้ามานะคะแต่ว่า